ก็สวัสดีครับผมน้าเจ๋งนะครับ ก็เห็นปลานะครับ ตรงนี้มันเป็นปากท่อนะครับปากท่อ ปลาขึ้นน้ำเยอะนะครับ น่าจะเป็นพวกหลายปลาเลย <laughs> มาออปากท่อนะครับเราลองตีดูนะครับ ลองลองใส่ดูลองใส่ดูตรงนี้ ขึ้นน้ำเหมือนจริง ไม้แรกก็กัดแล้วแต่ตัวเล็ก เดี๋ยว นั่น กัดสองตัว กัดสองที อุ้ย ปากท่อนะครับ ได้เปรียบถ้าเกิดจะหาปลาก็ต้องดักตามทางนี้นะครับโอเคได้เลย กับหยดยางครับ แก้คัน ฝากไปด้วยครับจ้อนจิ๋ว ทำเค็มครับวันนี้อยากหาปลาทำเค็มนะครับก็เลยเลือกใช้หยดยางนะครับก็ เอาทำเค็มนะครับแดดเดียวนะครับสุดยอดมากครับ